สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ กับคลิปวันนี้นะครับผมยังนำเสนอหลวงปู่ทวดต่างวัดยุคเก่าอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่นิยมเล่นหา กันนะครับ คือหลวงปู่ทวดวัดควนวิเศษเนื้อกิมจอนะครับแต่วันนี้เป็น เนื้อกิมจอหลังยันนะครับหลังยันนูนนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับผมเคยออกไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับเนื้อกิมจอมีพระสี่ห้าองค์กับวันนี้ผมได้พระมาใหม่อีกสี่องค์นะครับจึงนำมาเสนอให้ท่าน รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาและสะสมนะครับสำหรับหลวงปู่ทวด วัดควนวิเศษนะครับ เนื้อกิมจอถือว่าเป็นพระเนื้อว่าน นิยมสุดนะครับของเนื้อชุดนี้นะครับครับวัดควนวิเศษนะครับเป็นพระต่างวัดยุคแรกๆของพระครูวิสัยโสพลทิมหรือพระอาจารย์ทิมนะครับ เป็นพระอมตะวาจาที่ท่านเคยกล่าวไว้ว่าถ้าไม่มีหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดให้หาหลวงปู่ทวด วัดควนวิเศษมาใช้ติดตัวนะครับ ครับสำหรับบล็อกแม่พิมพ์นะครับที่นำมากดพิมพ์ของวัดของเนื้อกิมจอนะครับ โดยนำ หลังหนังสือใหญ่ของวัดช้างให้ปีศูนย์ห้านะครับคือทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่มากดแม่พิมพ์นะครับ การปลุกเสกนะครับปลุกเสกโดยพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับหรือพระอาจารย์ทิมร่วมกับเกจิอาจารย์วัดเขาอ้อนะครับ ครับ เรามาดูเลยนะครับองค์แรกนะครับเป็น เนื้อกิมจอนะครับถอดแบบบล็อกแม่พิมพ์จากพิมพ์เล็กปีศูนย์ห้านะครับองค์นี้อยู่ในสภาพสวยเดิมนะครับจุดที่ผมซูมให้ท่านเห็น นี้นะครับคือเป็นคราบน้ำมันตังอิ๋วนะครับที่ผสมในเนื้อพระนะครับสำหรับเนื้อกิมจอนะครับแทบจะทุกองค์ครับจะมีนะถ้ามีแบบนี้ถือว่าเป็นพระดูง่ายนะครับองค์นี้อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ เนื้อหานะครับ หยาบนะครับเนื้อเนื้อเนื้อหาของวัดควนวิเศษเนื้อกิมจอนะครับให้ท่านจดจำนะครับ และจุดจ่ายตังของเนื้อกิมจอนะครับคือด้านล่างขององค์พระนะครับ จะหยาบนะครับจะไม่เรียบนะครับเหมือนกับพระปั๊มนะครับครับ ด้านหลังนะครับจะมีคราบมวลสารของว่านและคราบน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับเห็นอยู่ปะปลายถ้าองค์ไหนที่ยังไม่แห้งนะครับครับถ้ามีร้อยองค์ถ้าเหมือนก็เหมือนกันทุกร้อยองค์นะครับสำหรับพระแท้นะครับถ้าพระเก๊ลอกเลียนแบบ จะไม่เป็นแบบนี้นะครับให้เราจดจำพิมพ์ทรงและเนื้อหาให้แม่นนะครับ องค์นี้ถอดพิมพ์มาจากหลังตัวหนังสือเล็กพิมพ์กลางไอพิมพ์เล็กนะครับครับ วัดควนวิเศษเป็นพระต่างวัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับถือว่าเป็นยุคแรกๆของพระครูวิสัยโสพลนะครับ เป็นพระที่น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับราคาเช่าหานะครับดูในหลักพันกลางๆนะครับสมัยเก่าเมื่อผมเล่นพระใหม่ๆองค์หนึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับแต่ปัจจุบันนี้หลักพันกลางๆนะครับครับเป็นพระที่น่าสะสมนะครับ มาดูองค์ที่สองนะครับครับก็เป็นเนื้อ กิมจ้ออีกเหมือนเดิมนะครับแต่องค์นี้อยู่ในสภาพที่แห้งหน่อยนึงนะครับคือการเก็บรักษาของแต่ละเจ้าของจะไม่เหมือนกันนะครับถอดพิมพ์มาจากพิมพ์เล็กศูนย์ห้าปีปีหนังสือปีศูนย์ห้านะครับครับเนื้อกิมจ้อนะครับจะเป็นเนื้อว่าน แก่ว่านนะครับนิยมสุดนะครับเนื้อจะออกสีน้ำตาลเข้มๆนะครับครับเขาเหมือนกับพุทราจีนนะครับหรือกิมจ้อนะครับ ครับให้เราจดจำลักษณะเนื้อพระให้แม่นนะครับ เนื้อพระจะหยาบซวกหรือร่วนซุยนะครับครับนี่ครับ เนื้อกิมจ้อนะครับเป็นพระ เนื้อนิยมสุดนะครับเป็นพระอมตะวาจานะครับ น่าสะสมนะครับถ้าเราเจอเจอในสภาพนี้ที่ไหนนะครับให้เราเช่าหาได้นะครับแต่เราต้องจดจำพิมพ์ทรงและเนื้อหาให้แม่นนะครับสำหรับเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านนะครับพระเนื้อว่านของทุกองค์นะครับทุกวัดนะครับจะถ้าเป็นของแท้จะมีลักษณะเนื้อหยาบนะครับจะฝ่อฟ้ามนะครับจะไม่เรียบตึงนะครับครับ นี่ครับออกเป็นสีน้ำตาลนะครับบางองค์จะมีคราบน้ำมันตั้งอิ้วนะครับให้เห็นชัดเจนนะครับส่วนด้านล่างจุดจ่ายตังนะครับของเนื้อว่านกิมจ้อนะครับจะเหมือนกันทุกองค์นะครับจะเป็นหยาบนะครับจะไม่เรียบตึงนะครับนี่เราจดจำข้างล่างให้แม่นยำนะครับ ครับด้านล่างขององค์พระนะครับ นี่ครับ ชัดเจนทุกองค์นะครับจะอยู่ในสภาพนี้นะครับมีร้อยองค์นะครับจะเหมือนกันทุกร้อยองค์เลยครับถ้าเป็นพระแท้นะครับถ้าแตกต่างแบบนี้นะครับให้เราหลีกเลี่ยงเลยนะครับองค์นี้อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับเก็บรักษาดีนะครับครับนี่ เนื้อว่านนิยมสุดนะครับของวัดควนวิเศษนะครับเนื้อกิมจ้อนะครับครับ ครับ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูเนื้อชัดเจนเลยนะครับอันนี้ผมถ่ายจากกล้องโทรศัพท์นะครับอาจจะเพี้ยนบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าองค์จริงนะครับจะออกสีน้ำตาลนะครับแต่ให้เราจดจำด้านล่างไว้ให้แม่นนะครับครับเนื้อข้างล่างนะครับจะหยาบนะครับ นะครับจะไม่เรียบตึงนะครับ นี่ครับพระออกโทนสีน้ำตาลนะครับสำหรับเนื้อกิมจ้อมาดูองค์ที่สามนะครับ ครับเป็นพิมพ์ถอดพิมพ์จากพิมพ์เล็กเหมือนเดิมนะครับ ครับ จะออกสีน้ำตาลนะครับสำหรับเนื้อกิมจ้อองค์นี้นะครับ อยู่ในสภาพสวยนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ครับสำหรับองค์นี้นะครับ นะครับ เนื้อว่านกิมจ้อนะครับหลวงปู่ทวดวัดควนวิเศษจังหวัดตรังปีศูนย์หกนะครับพระดีพิธีใหญ่นะครับเกจิอาจารย์สายเขาอ้อนะครับร่วมกับพระอาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้นะครับ ท่านอาจารย์ทิมเคยกล่าวไว้ว่าถ้าไม่มีหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดนะครับหาหลวงปู่ทวดวัดควนวิเศษมาติดตัวพกเพื่อเป็นสิริมงคลได้เลยครับฉะนั้นนะครับ เหมือนกับท่านยืนยันเลยนะครับว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนะครับสำหรับวัดควนวิเศษเนื้อ นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อกิมจ้อนะครับ ตรงนี้อยู่ในสภาพแห้งนะครับรับเก็บรักษาอย่างดีเลยนะครับครับพระจะออกโทนเดียวกันหมดเลยนะครับออกสีน้ำตาลนะครับแต่จุดจ่ายตังนะครับสำคัญที่สุดคือด้านล่างขององค์พระนะครับจะออกหยาบนะครับ ครับจะไม่เรียบตึงนะครับ ถ้าเราจดจำจับจดจำให้แม่นนะครับโอกาสเราเช่าหาของเก๊จะไม่ไม่มีพลาดนะครับ ครับ นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเนื้อกิมจ๊อนะครับวัดควนวิเศษปีศูนย์หกนะครับ ถือว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่รุ่นหนึ่งที่ผมอยากให้ท่านผู้ชม ได้สะสมนะครับบูชานะครับ ครับพอหมุนเวียนในท้องตลาดนะครับราคาเช่าหาหลักพันกลางๆถึงหลักพันปลายๆแล้วแต่สภาพนะครับแต่สมัยก่อนองค์หนึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับองค์เดี๋ยวนี้ราคาลดลงหน่อยนึงครับ ครับ นะครับมาดูองค์สุดท้ายนะครับครับองค์สุดท้ายเนื้อว่านนะครับถอดแบบมาจากบล็อกตัวหนังสือใหญ่นะครับ เนื้อว่านเนื้อกิมจ๊อหลังยันนะครับองค์นี้นะครับตามคลิปวันนี้เลยนะครับเนื้อกิมจ๊อหลังยันนะครับ ครับข้างหน้านะครับเป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ครับเนื้อยังออกโทนสีน้ำตาลเข้มนะครับเหมือนกิมจ๊อนะครับส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นยันนะครับ ยันของวัดควนวิเศษจะมีสองแบบนะครับคือหลังยันนูนกับหลังยันจมนะครับองค์นี้เป็นหลังยันนูนขึ้นมานะครับ แต่เนื้อหายังคงเหมือนกับสามองค์ที่ผ่านมานะครับเนื้อหาจะออกหยาบนะครับให้เราจดจำเนื้อหาขององค์พระให้ดีนะครับครับ เนื้อหาหยาบนะครับเนื้อพระจะออกโทนสีน้ำตาลนะครับครับ อยู่ในสภาพเดิมๆครับองค์นี้นะครับ แต่สำหรับองค์นี้นะครับใต้ฐานจะแปลกไปจากองค์อื่นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าว่าแตกต่างจากไหนไหมครับ ครับ ครับหลวงปู่ทวดครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับใต้ฐานนะครับตรงนี้นะครับจะมีสามรูนะครับสามจุดนะครับครับเกิดจากช้อนส้อมนะครับตอนที่เขาแกะบล็อกออกนะครับ แกะออกจากบล็อกกดพระนะครับจะมองเห็นชัดเจนนะครับส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นยันนูนขึ้นมานะครับครับ อันนี้อาจจะถ่ายไม่ชัดนะครับแต่ให้เรารู้ว่าพิมพ์นี้พิมพ์องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ที่มียันนูนขึ้นมานะครับแต่เนื้อหายังคงเดิมนะครับออกสีน้ำตาลเข้มนะครับ ครับเนื้อกิมจ๊อนะครับส่วนด้านล่างนะครับเนื้อพระจะหยาบนะครับองค์นี้พิเศษมีสามรูนะครับแคะออก เป็น เป็นสามรูเกิดจาก ช้อนส้อมนะครับที่แคะพระออกเลยเห็นเด่นชัดเจนนะครับนะครับวัดควนวิเศษเป็นอีกหนึ่งพระดีนะครับที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้สะสมนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับหลวงปู่ทวดวัดควนวิเศษเนื้อกิมจ๊อหลังยันนูนนะครับผมก็ขอจบเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับจากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ